โยโร่สวัสดีผมพบกับรายการ Tham TV นะครับสวัสดีก็จะมา รีวิว mod นะฮะ Windows สิบ Interface นะครับผม เย้นะครับผมนี่จะมารีวิว mod ตัวนี้ครับผม ซึ่งเห็นหน้าตาไหมครับ ก็จะเป็น Windows สิบ Edition อย่างนี้นะครับผมนี่ของ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มันก็มีอยู่แล้วผม อ่า ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมผมก็จะมาดูครับผมนี่ Achievement ก็จะไม่มีอะไรขึ้นนะสกรีนก็เหมือนเดิมนะครับผม Setting ต่างๆนะฮะ ก็เหมือนเดิม ภาษาก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากครับผม ที่เรียมครับผม นี่ที่เรียม นี่ก็คือเรียมครับผมหน้าของเรียมก็เหมือนเดิมผม อืมนะฮะ มาดูหน้าที่สุดของเพลย์ครับผม นี่ก็เป็นหน้าของโลกของเราผมก็จะถูกแบ่งเป็นสามส่วนเหมือนเดิมครับตรงเรียมเนี้ยมันจะขึ้นว่า coming soon นะครับผม ที่มันต้องขึ้นว่า create invite นะครับผม แต่ตรงเฟรมมันจะช้าผมก็ไม่เข้าไปแล้วกันนะฮะ อ่า จะเข้ามาดูผมหน้าของตัวอย่าง interface นะผมของ Survival ผม ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่เหมือนในคอมนะฮะ แบบนี้ อ่า ก็นี่นะผมก็จะมารีวิวแค่นี้ครับคร่าวๆแค่นี้นะครับผมก็ อ่า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ จุ๊บบ๊ายบาย เย้